สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับเว้าแล้วกาเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กโพสต์แบบนี้ โดน FC แพรวพราวโยงทันที มาหึงทำไมตอนนี้ ปาดแมนบอสบิ๊กโพสต์อีหยังน้อบัดที่นี่พี่น้องคือได้ถือโยงนะครับว่าสิมาหึงเห็นอย่างตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม ก็คือว่าแบบนี้นะครับเมื่อวานนะครับทางบอสบิ๊กก็ได้ออกมาโพสต์เฟซนะครับพี่น้องแต่ต้องบอกก่อนเด้อครับอันนี้เพิ่นโพสต์ของเพิ่นต่างหากพี่น้องนะครับผ่านเฟซของทางคุณ ทิติวุฒิวารุณนะครับเราโพสต์ว่า อย่าไปเป็นที่ปรึกษาด้านความรักให้ไผเด้อว่าซั่นครับพี่น้อง มันสิได้กินอาหารหมาน้องหิวเด้นะครับ ปรึกษาข่อยบ่ได้เด้ ข่อยแห้งบ่คือหมูเด้ ข่อยคนตับเดียวเด้อท่านนะครับ ขันมาปรึกษาข่อยข่อยมีแต่ว่าป๋าโลดแล้ว คันมันบ่คือนะครับมีมือมีแขนอยู่ตัวคนนะครับประมาณนี้พี่น้องอันนี้คือโพสต์ของทางบอสบิ๊กนะครับแล้วก็โพสต์ของเรานะครับอาจจะมีคนมาปรึกษานะครับเรื่องความรักกับเราก็ได้พี่น้องนะครับจริงๆโพสต์นี้ก็บ่น่าสิมีอีหยังนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับก็สิมีเพจนะครับพี่น้องเป็นเพจที่เพิ่นเป็น FC นะครับ FC ตัวยงของคุณแพรวพราวเลยก็ว่าได้นะครับได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับเพิ่นได้ออกมาโพสต์ว่า ได้กินเหล้าแทนน้ำรักษาตับนะครับมีคำว่าตับเหมือนกันนะครับตับหายแต่ไตจะวายเด้ออีลาว่าซั่นครับพี่น้องห่วงใยจากด้อมฮัก เอส แอนด์ พี เอส แอนด์ พี ก็คือเอาตรงพี่น้องกับซันแพ้วนั่นแหละครับนะครับน้องซันกับคุณแพรวพราวนั่นแหละครับแต่ประเด็นนะครับ มี FC เข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าโพสต์นี้หมายถึงผู้ใดนะครับเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับ ท่านแรกเข้ามาคอมเมนต์ว่า คนตับเดียวน่ะเหรอว่าสั้นครับพี่น้องนะครับหมายถึงว่าโพสต์นี่นะหมายถึงคนตับเดียวน่ะเหรอว่าสั้นครับกับมีคอมเมนต์นะครับมี FC เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่า คนตับอ่าขอครับคนตับเดียวปากแปรๆเว้าแวะๆนั่นแหละจ้าว่าสั้นครับแสดงว่าโพสต์นี้น่าจะแซะบอสบิ๊กนะครับ ท่านต่อมานะครับมาคอมเมนต์อีกนะครับว่า ก่อนจะตับเดียวลืมมองภาพอนาคตไว้ค่ะ ว่าลูกผู้หญิงถ้าโสด แล้วมาพร้อมกับความสวยและรวยนะครับมีแต่คนหมายปองต่อแถวรอแฮชแท็กน่าชื่นอกตรมว่าสั้นครับพี่น้องบอกว่าน่าชื่นอกตรมนะครับแล้วกสิมีท่านสุดท้ายนะครับจริงๆก็มีหลายคอมเมนต์พี่น้องท่านนี้บอกว่า หึงแหละดูออกว่าสั่นครับพี่น้อง หึงแหละดูออก แต่เก็บอาการไว้ไม่อยู่ ห้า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  นะครับก็เรียกได้ว่าบอสบิ๊กกับโพสต์ของเพื่อนต่างหากนั่นแหละครับพี่น้อง แต่โดนโยงนะครับโดนโยงหาว่าสิมาหึงเฮ็ดหยังมาหึงอย่างตอนนี้นะครับหึงแหละดูออกนะครับก็คือความหมายว่าทางคุณแพรวพราวนะครับพี่น้องเอาตรงๆนะครับตอนนี้ FC เพื่อนกับสิจิ้นนะครับจับเป็นคู่จิ้นกันกับทางน้องสันนั่นแหละครับ เอส แอนด์ พี นะครับเพื่อนก็จิ้นกันพอบอสบิ๊กออกมาโพสต์แบบนี้ก็หาว่าหึงแหละประมาณนี้นะครับสิมาหึงหยังประมาณนี้พี่น้อง ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งน้ำเด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ